สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตหน้าร้านให้ดูครับเดือนมีนาหกแปดครับผม ช่วงนี้ก็จะมี อาร์ ที เยอะนะครับ เป็น อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยสิบนะครับ นี่ครับ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยสิบ ส่วนเครื่อง อี ที จะมี อี ที เก้าห้าครับผม อี ที แปดศูนย์ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็กำลังผลิตอยู่นะครับ ยังไม่ได้ประกอบขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้เป็น Golden Bow สิบเอ็ด แรงครับผม อ่ามาฟังราคานะครับ ตัวนี้อยู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ครับ อี ที แปดศูนย์ ครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท อี ที เก้าห้า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ครับ อ่า Golden Bow สิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ Golden Bow สิบเอ็ด แรงนะครับ อ่าพวก อาร์ ที ร้อย ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ อาร์ ที ร้อย โฉม ไฟหน้าเล็กนะครับ อ่าถ้า อาร์ ที ร้อย โฉมพัดก็ สองหมื่นสี่พัน บาทครับผม ถ้าโฉมนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับ ส่วน อาร์ ที ร้อยสิบ สองหมื่นสามพัน ครับ อาร์ ที ร้อยสิบ อ่า มีสองตัวอยู่นะครับ ลูกค้าสนใจตัวไหนอยาก ฟังเสียงเครื่องก็แอดไลน์มาได้นะครับผม เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ อ่าตัวนี้ก็ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นสี่พัน นะครับถ้าเป็น อาร์ ที ร้อยโฉม พัดนะครับผม เครื่อง Golden Bow ครับตัวนี้สิบแปดแรงไดสตาร์ทกุญแจนะครับ อยู่ สี่หมื่นหกพัน ครับผมประกันหนึ่งปีครับ จวดๆเลยครับลูกค้าสนใจไปใส่รถอีแตนหรือว่าใส่ ฟาร์มหมูนะครับ ตัวนี้ดึงน้ำได้สบายครับแรงดีครับ สี่หมื่นหกพัน อ่าถ้าเป็นมือหมุนตัวนี้รุ่นเอ่อรุ่นยอดนิยมนะครับอยู่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับสิบห้าแรง Golden Bow ครับ อ่า ยันมาสิบห้าแรงอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ส่วนอูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัดครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันครับผมตัวนี้ประกันสามปีนะครับถังเหล็ก หัวโครงก็มีมุ้ยเล้งบางนานะครับยำนาเกียร์สองได้ เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า หางสีเขียวบางคนเหลืองครับ ตัวนี้รับเอง สามหมื่นหกพัน นะครับ อ่า เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า Pro นะครับรุ่นใหม่จะเป็นบางโคนห่อเรือนะครับ แล้วก็มูลี่สามร่องไล่เบานะครับ ตัวนี้รับเอง สี่หมื่นหนึ่งพัน ครับผม มีโค้งนก หนึ่งสี่หนึ่ง New Max สี่หมื่นห้าพัน ครับเป็นเกียร์กลางนะครับ ถ้าหนึ่งหกแม็กสี่หมื่นแปดครับผม ตัวนี้ก็ ระบบ สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยเหมือนกันนะครับ นี่แต่มูเล่เป็นสามร่องครับร่องสิบสองนิ้ว นะครับ หางยาวขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คันเกียร์กับแฮนด์ยาวขึ้น อ่ะดุมล้อแบบใหม่นะครับของหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ โครง เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับของสยามคูปต้า สามหมื่นเจ็ดพัน ครับล้อธรรมดา ถ้าล้อโตก็ สี่หมื่นสองพัน ครับผม อ่าล้อโตจะเป็นเฟืองเก้าแปดศูนย์นะครับ เฟืองใหญ่ขึ้นมาอีก ตัวนี้จะสลักตัว S ไว้นะครับผม ครับ เสื้อเกียร์เป็น เอส ซี ไอ ครับ สดผ่อนได้นะครับร้านเรา ลูกค้าภาคอีสานก็ติดต่อได้ครับผม มีบริการสดผ่อนทั้งโรตารี่หรือว่าผานนะครับผานไถ เครื่องใหม่ โครงใหม่ ขุบย่ำนาอย่างนี้นะครับ เริ่มต้น เก้าพันห้าร้อย นะครับขุบย่ำนา เมตรยี่สิบนะครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้เมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบอยู่ หมื่นสองครับ โปรโมชั่นรับหน้าร้อนนะครับ วันนี้อากาศดีหน่อยนะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับ ล้อกันจมเริ่มต้น แปดพันห้าร้อย ครับผม ถ้าไม้พายก็อยู่ หมื่นสามพัน นะครับแบบไม้พายยืดได้นะครับแต่ตัวล้อดำ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ครับ โรตารี่ก็มีของ ซี เอ็ม ที สยามสโตล่าแล้วก็ฟาร์มเทคนะครับ ฟาร์มเทคเราก็มีตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ราคา สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เมตรเมตรสามก็ สี่หมื่นห้าพัน ครับ เมตรหกอยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เมตรแปด ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย เมตรเก้าก็ หกหมื่นหนึ่งพัน ครับสองเมตรยี่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ถ้ารุ่น แบบระบบเฟือง แปดหมื่นสี่พัน นี่ครับระบบเฟือง แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นรับเองมีส่วนลดนะครับผม ครับสำหรับโรตารี่ยี่ห้อต่างๆนะครับ ฝั่งนี้เป็นผาน ซี เอ็ม ที ครับมีทั้งผานพวนแล้วก็ ผานบุกเบิกนะครับผม อ่าเริ่มต้นเริ่มต้นที่ผานพวนก่อนนะครับ ผานห้าใบยี่สิบสี่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยครับ ตัวนี้เป็นบัวสิบสองนิ้วนะครับใบโบลอนแล้วก็มี ชุดประแจปรับตั้งนะครับ อ่าผานหกบัวสิบเช่นกันครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นบัวสิบเอ็ดนะครับ อ่าตรงตรงบัว มันจะห่างขึ้นนะครับ ราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ครับ ซี เอ็ม ที นะครับ ใบผานโบลอนไถดีครับลูกค้า นี่ครับไถกบเฟืองได้สบาย ผานบุกเบิกครับตัวนี้เป็นผานสามใบยี่สิบสี่นะครับโครงสั้น ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ครับ มีสีแดงแล้วก็สีส้มครับ ตัวนี้ ผานสี่ใบยี่สิบสี่ครับโครงยาว ห้าหมื่นหนึ่งพัน ครับ รับเองมีส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับผาน ซี เอ็ม ที จากราคาป้ายนะครับ สนใจมาดูได้ครับสดผ่อนครับผม ตัวนี้เป็นคูโบต้าสิบเอ็ดแรงครับผม อี ที หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับ ประกันให้เก้าสิบวันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจครับเป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ มือสองนะครับ ล้อยางก็มีนะครับของใหม่ ยางหล่อดอก สามพันเก้าร้อย ครับเป็นกระทะสีเทานะครับ ถ้าเป็นกระทะส้ม สี่พันสองร้อย ครับ ตัวนี้ยางแท้กระทะทองครับ ห้าพันห้าร้อย ครับ อ่าตัวนี้ ล้อกันจมรุ่น บี สองสี่ กับ บี สองเจ็ด นะครับ ตัวนี้ของยันมาสี่ห้า ล้อกันจมรุ่น แอล สามสอง ก็มีนะครับผมไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับก็อยู่ที่ คู่ละ แปดพันห้าร้อย ครับผมของ แอล สามสอง นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นล้อกันจมนะครับ ใบ สี่นิ้ววงสามสิบใบห้านิ้ววงสามสิบแล้วก็ใบหกนิ้ว วงยี่สิบแปดนะครับ ตอนนี้เราก็จัดโปรให้นะครับผม จาก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็รับเอง เจ็ดพัน ครับผม นะครับล้อ สีส้มครับ ตัวนี้แบบกันฟางนะครับ แปดพันห้าร้อย รับเอง แปดพัน ครับ อ่าตัวนี้ หกพันห้าร้อย รับเอง หกพัน ครับ สนใจมาดูได้นะครับผม ที่ร้านสมคิดกาฬสินธุ์ครับ สนใจมาดูสินค้าได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้า ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับ เราขายทั้งเงินสดแล้วก็ผ่อนได้นะครับผมสำหรับลูกค้า ภาคอีสานนะครับ หรือลูกค้ามี หาไฟแนนซ์มาเองก็ลองติดต่อทางร้านเข้ามาดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สนใจสินค้าตัวไหนแคปหน้าจอทักบ้านเขียว ติดต่อได้เลยครับ